เช้านี้อยู่ที่หน้าร้านกาแฟอีกร้านหนึ่งนะครับ นี่ครับผม ร้านกลมกล่อมครับผม อยู่ตรงข้ามกับมหาลัยขอนแก่นนะครับ ที่ถนนมะลิวัลย์เลยนะครับ ซึ่งผมเองก็จริง ๆ ก็ผ่านผ่านหลายรอบแล้วนะ วันนี้ก็เลยถือโอกาสเข้ามานะครับ ผมเข้ามาที่ร้านนะครับ ข้างในคงจะพูดไม่ได้นะครับ เพราะว่าร้านมีลูกค้าค่อนข้างเยอะเลย คือร้านจะบริการทั้งเอ่อ delivery ด้วยนะครับ แล้วก็ลูกค้าที่ walk in เข้ามาที่ร้านด้วยนะครับ เดี๋ยวเข้าไปชมในร้านกันครับ ครับตอนนี้ก็เข้ามาด้านในร้านแล้วนะครับผมแล้วก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะสั่งอะไรดี แล้วก็มีอีกอันนึงที่รู้สึกดีนะครับ ก็คือที่ร้านจะมีที่นั่งให้ไรเดอร์นะครับ ได้นั่งรอนะครับ อากาศเย็นสบายมากเลยครับผมนั่งเพลินๆสักพักก็ไปขอเมนูนะครับ มาเลือกว่าจะดื่มอะไรดีวันนี้ ก็ตกลงว่าจะเลือกเป็น Black Honey Lemon นะครับ หรือว่ากาแฟดำน้ำผึ้งมะนาวนั่นเอง
รสดั้งเดิม
เดี๋ยวขอสั่งเป็นตัวนี้นะครับผม
ค่ะเป็น Black Honey Lemon นะคะความหวานปกติไหมคะ
โอเค อ่า หวานปกติครับ เฮ้ยเอาหวานน้อยดีกว่า